ิไปแล้วกูไ่ตาเิปล้ตาบาวิวอะตัวปบตาบรุกอ้หูบตาัวซิวกรไรไ้อยู่ตาบัวปะัวเจ้าว่าสิเฮ็ดยังกินของอยข้างในป่าไร่จำเน้อ มือริการกาบตกไถยสบายดีพี่น้องมือริกาพอกับแม่น้องโซกคือเก่าเนาะแต่ว่าส่วนเวลากาเป็นเวลาตอนแดงแดงพี่น้องเอ้ยมือริแต่ว่ามือริกาแม่น้องโซกสิภาพีพอน้องไปหาอยู่หากินได้มริได้ว่าอันสิไปเอาป่าอยู่น้องป่าสนอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาไปกวดป่าไปกาหลายคนได้มริมีพอน้องโซกนะกายไอแม่น้องโซกเองแล้วกัพี่ไอเน่แล้วกัลุงกับป้าพี่น้องเอ้ยไปบ่ฮู้ว่าสีมันบ่มือริเนาะแต่ว่าส่วนอากาศกาหนาวแห้งพี่น้องเอ้ยบางท้งทิ่นงกาจะหนาวแห้งแต่ว่าบ้านแม่น้องโซกนี่ สุดยอวดหนาวพี่น้องเอ้ยเออแต่ว่าก่อนไปเม้องโซกากาบขอกับคุณเอฟซีทุกท่านที่เขาม่ให้กำลังใจเนาะมากดไลค์กดแชร์ตลอดมากะกราบขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรุ่นไปน้องกันว่าเม้องโซกสิได้บ่ป่ามันเนี่ยนะไปทำการลงไปเดี๋ยพี่น้องเอไปฟูหลายคนอยู่วันนี้ลงหนาวน้ำก็ะยินพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวแห้งทั้งหลาอันหนาวแห้งคือบ้าดเม้องโซกนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอากาศพึ่งสีหนาวมาสองมือนี่แหละ แต่ว so you, no no uh ่าวางทงทินก็จะหนาวแต่ว่าวางทงทินก็จะบ่นหนาวเลยแต่ว่าเขาจะรองน้องแต่ว่าสิได้บ่ป่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าม่านของป่าอะไรมันยังไงทางพ่อนงโซกับอ้เม็นงโซ่แล้วก็พื้นแยงอยู่เขาจะล้งกวดพี่น้องเอ้ยมันนี่ซีมันอยู่บ่มันนี่บรรยากาศอยู่ทรงไหทตงหน้าพี่น้องเอ้ยฝนทางอีป่าเราเอิญหมูเราเที่ยงนาเราพี่น้องเอ้ยอยู่กันสองแถวลูกเต่าไปหาเหตุการณ์เหตุงานพี่น้องเอ้ย ไปกานําบ่มี่เด่ะพี่น้องเอ้ยเนาะข้นมีก็คือว่าสิไป่ไม่ต้องโซกอะไรเบ้าไปข้นมีไผสิไปพี่น้องเอ้ยไผสิอยากจากบ้านเกิดเมืองนอนเนาะบ่มีไผอยากจากดอกพี่น้องเอ้ยไปอยู่บ้านหมู่ก็บ่คืออยู่บ้านโตคือเว้านั่นแหละเบิ่งความหนาวพี่น้องเอ้ยไม่ต้องโซกใส่เสื้อใหญ่เบิดมือมื้อนี้แต่ว่าข่อยไปคนถือกระคูได้มื้อนี้บ่ฮูบ้าขาเจ้าสิให้ลงบ่หรือบ่นะเพราะว่าหันกาหลายค้นแต่ข้าเจ้าคือสิบวังห้ลงน้ำน้องพี่น้องเอ้ยพอจะได้ถือกระคูก็เอาซะดอกอข้าสิมานอยู่ จับสร้อยกันหลายคนพี่น้องเอ้ยนี่พี่อ้าล่ะกะมีพลองโซ่ล่ะกะอ้ายไม่ลงโซ่เองล่ะกะลุกละกะป้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือสิวันนี้ลงน้ำโมดอกป้าก็จะลงคุณพลองโซ่น้ำมก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยอุ้ยควบรว่าซบแตกซบแตกพี่น้องเอ้ยจะเป็นลมมือไรกระไรแต่ว่ามือนี่ใครเน่ไลยบ่เคยล้มป่านไหนแต่ว่าซบไม่ลงตัวคุณแน่แตกผ้าเครื่องสนุกพี่น้องเอ้ยใส่ยังกับโบเซาอืมหอดย่ำเป็นแล้วก็เป็นเลยหอดย่ำละรูหนาวนี่แล้วกะย่ำมันล้มแน่ กานกระแนงของันเลีวอยู่เป็นองเอ๋ยผมยังมาขั้นกระแนงใส่แต่ว่าเขาสิเกจากพังนะมาหาพังนี่ป่าเพราะว่าหอดย่ำอันอันนั้นป่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเพิ่นโปยป่าจะสินะย่ำเพิ่นแบบเข้าจะมาขายแบบเป็นถุงลูกป่าจะสินะเขาจะโปยป่าข้าจะเตรียมไก่สีลงเลยเี่น้องเอ้ยมัดสี่เดียวนะคอยก็นั่งทาโย่ห้มไปเดี๋ยวเขาเลยหนาวเนี่ยเจ้าของก็เลย อากาศไกลโอ้ทางลุงแล้วปลาตูลูกไม่ลงโซ่แล้วปลาตูไปน่อยคือเราสิบบนหนาวนี่สนอะลงไปกระหดเบิรเลยพี hmm. mm ่น hmm. th ้องเอ้ยอันบักใหญ่เรือทาอันเล็กน้อยนี่ขมโมหดบรสันะเบาไปไม่ลงโซ่ก็ได้ชิได้กินยี่ว้มาหน่เนาะ

blab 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 uh boh ke ja เก็บเบิดเลยเเอ้ยตองลกแหกหมานปาดเลยบลกหลายนึงนี่หลายตัวเลยปูตัวบักใหา่มันปารตตัวลงตองที่สองอีกเีเอ้ยแต่บ้านห้ามกับบริเลิกอะไเพียงัวกเขานี่มากองคำกะกำลังมานอย

มาหอดบึกหอดบ้างตัวนี้ำเลิกไปเลยโอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว

อ๋อนกคือดีค้ำสี้ออกลองโอ้ขอค้ำนกคือดีอ้ว้าวโนวิโนวิโนต้ต้องว้าะอยู่สิได้ปลาซิวอ้้โเเต็งเล้จักโต้เลีจักโต้ปลาัวก็ก็ไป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 กินเล็บพี่ไปกินโ้ยบแล้วนี่ Ủa, hoa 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 hói, hoa hoa ở đây hoa được hoa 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 không hoa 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 ไม่ด้กินมามันเนี่ยเรา่ได้ขาดพอดีไปชิวถือให้ไปกาเฮ็ดไาชิวกับบังระดายเติมเนาะยมกเล็กนอยมมกสไปต่อเอาตายได้ก่อนเอาอีเราเนาะเมียเราเนาะลงรองที่สามพี่รอเอยบันปลาตหลายตัเลย ถ้าพอคอยบริลลงนั้นเ็จะเขาจะหอยล่งสลอกลายคนนะครับป่าด้ยบางคอยมาเอากัจ้าตุ่ป้าเดี๋ยวเขาสิลองอีกลองหนึ่งไปเลยลองสุดท้ายแต่ว่สองลองนี่ค่ะลายลายตืบเลยเนาะเดี๋ยวมันโห้เบิ่งนี่พูน่มี่ตุ่ปู่ปูต

ไปไหนเยไปไหนกไ่ไปตัดๆๆๆๆๆๆๆไปๆๆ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 ๆลๆๆๆๆๆๆๆวๆๆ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  Mình đủ dãi đi. Nó đủ rồi. Ừ. Để cứ không mà nắm nhiêu Bắt đi có nhở. Hằng mã. Hằng tao ở cơ. Để nó to, như được ปลาซิวกายเติมเนาะปลาหดกุ้งมีตัวน่อยหน่อยมันยังหน่อยนะกุ้งพอยมันนี่ไอวาจกลองใกล้ใมีตัวใหญ่อดเนาะปาบลมไปจาแกอะไรอกปลาคอเขาจะงมแคบไอ้ปลาซิวกับปลาอเนาะ ตัวปลาเนี่ยเขาให้กบปลาเขอยู่อกตอนนี้กาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยปลาตัวปลาเนี่ยมึงเนี่ยหลายๆอย่างนี้เลยโอ้ยตัวโตใหญ่โอ้แต่ปลาปศิวก็ได้หลายอยู่ตัวปลาปันปลาอันนี้จะไหลนี่ปลาพิสังอันนี้พน้อเห็นไหมปลาพิสังอันนี้ยังสูงกับพวกหซื้อน่าจะหูตัซื้อตัวนี้ปลาแปลก ต,ตันจะเป็นปลาปลาปลาตีมันกระจวดโอ้หอยสดีกอะไรนี่บอกง่ายไหมโอ้โหมานคักพี่น้องเอ้ยกวดสามหลางแล้วนี่สามเต้ากวดเพียงเอ้ยโอ้ตุกตุกใหญ่เลยโอ้ลาบพี่น้องเอ้ยอันนี้ที่เป็นปลาเก็ดแหล็แต่ว่าบ้านม่พ้องโเอ้ยปลาอีซังก่แต่ว่าบ้านมเพียงกีบเพิ่อนปลาเก็ดแหล็บเลยปลาปลาตุกอาหารดีไปแล้วอาหารดีพี่น้องเอ้ยนี่ ส่วนสอนก็ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยปลากระไดเติบคือเห็นท่านแหละปูต,ะตังพี่ไอเราเห็นปลาคอโหลดชะนกแล้วเราอยากลงงมพุ่นพุนอยากง,งมปลาคอพุนเห็นปลาคอโหลดขามแยงมันบรายซ้ำพี่น้องเอ้ยปลาคอมันจะสุวนอยู่แค้มพังลงงมอยู่เมื่อพี่น้องเอ้ยบาดนี่ได้ปลาลายแล้วไง <laughs> หามหามกระนแยงเมื่อแะไรพุ่น โอเคเดี๋ยวไม่ต้องโชคกัสิได้เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบันนี้เดี๋ยวเามื่อพ่อกันอยู่เพื่อนพประเดี๋ยวเมื่อเบิ้งมาไม่ต้องโชคสิได้เมนู้ยังกลิ่นมืะเร็งเนาะกับเมนูปลาในพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบโมโหเสียดแนวได้กินเพราะว่าปลากอะไรหลายแห้งอะไรโอ้ตุ๊พี่น้องเอ้ยบูนเน่งามเพ็ดอุ้ยซ่วยยูสนอกผูลองสามเทื่อนนี่นี่เดี๋ยวไปเบิ้องมาไม่ต้องโชคเสียดยังกินมะเร็งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมื่อก่อนเดี๋ยวกะเมื่อพ่อกันอยู่เพื่อนพระเดี๋วบันนี้เนาะ ตอนนี้กาึ้นมาหัวเทียงเรียบร้อยเดี๋ยวพงเอ้ยเดี๋ยวเก็บเอาพักเมื่อเรื่อยก่อนป่าสวนป่าพงศ์โศกนี่ยพงโศกเราเก็บมาพักพักไื่หยังล่ะพักตูมพี่น้องเอ้ยนี่เคยเห็นบ่แต่ว่าพักนิ่นี่จะกินกับก้อยป่าพงศ์โศกลมเบิ่งเบื้ง,งเป็นกินเนื้ออรไรหอมกินในเพื่อนเบิ่งในป้าเป็นเนื้ออะไรสชาติเป็นอะไรมัน มัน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 หอมหอมมัน, unjust, น ke มันหอมหอมไปเลยอันก็เจ้าเคยกินบ่พี่น้องกบดีป่าทางบ้านเอฟซีเคยกินบ่กินกับก้อยป่าเลยนี่ข่อยบู้เสื้อผู้องโซกเดี๋ยวข่อยย้ำมึงเองก่อนใบมันจะเป็นกรอบๆแล้วก็หอมกระไคหมักตูมองเอ้ยหอมกับไคหมักตูมแล้วก็มันมันอืมกินกับก้อยป่าแซ่บเมนูใบเล็กคือจะเป็นก้อยป่าไ้องเอ้ยเพราะใบเล็กป่าหลายเก็บเอาด้วยผู้องโซก พักตูมแล้ว hmm. ก็มาเอาหัวเชงไข่ก่อนพี่น้องเอ้ยบันนี้หัวเชงไข่ก่อนคือดึงยากหัวเชงไข่นี่ก็ได้โอ้โหนี่ง่าเดี๋ยวเอาอะไรเติมเดี๋ยวเอาแดีวนี่ก็ไปเอาคานี่บ้านเตียงป่าแมงสุกมีชูย่างพี่น้องเอ้ยปลูกไว้กินเองแต่ว่าเราบ่ได้คอยขายเลยเพราะว่าเราไปบ่ได้อันลูกเต่าเราก็อยู่สับของพี่ไผ่ผาไปโอ้โควิดบ่อะไรพี่ต้องโซชีวิตแน่นี่ เพราะว่าอันพึ่งยูสองเ่าไปน้องเอ๋ยบริออคอยลงตลาดเลยแล้วบริอคอยไปขายบอกคือตั้งง่ายไม่้องโศกเลยไรย,ยังไี่จะขายเ้ยปลูกไว้ขายนะออออเบกกา,างงเบาหรอกเดี๋ยวก,กินกับขายเอาวิธีไปพึ่งโศกพอาะเนี่ยเอาไรหามเมือพี่อ้ยบบดนี้ไปเก็บผักอะมีวัวจึงไรวัวจึงใครเนี่ยเดี๋ยวเก็บเอาผักกีกาก่อนยังสิยางเมือทางนี้เอาผักกีการเดี๋ยวมึงกินกับก้อยป่า นี่พักกีกาพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่มันจะมีหมากอะไรเขามีหมากแกกินได้พักกีกาแบบหมากที่ว่าไม่้องโศกอันไปว่านพระอ้องโศกอะนดีที่ว่ากินให้เบิ้งพี่น้องเอ้ยมันจะเป็นรสชาติบั้นหวานสมสมดีมักีกานะสมสมมันหวานแต่ว่ายอดมันนี่เขากินกับก้อยป่าสุดยอดพี่น้องเอ้ยแซ่บเก็บเอาก่อนเดี๋ยวพ่อ้องโศกแล้เก็บพี่น้องเอ้ยพ่น้องโศกยื้อโบเถิงมานี่มันสูงปูเกิดมาเป็นคนต่ำต้อยต่ำเตี้ยพี่น้องเอ้ย สูงสํานักกับบัเถืงจ้ะอุ้ยเด้ดเอายอดบ่ต้องโศกเออเถืงเถืงผูอู้หูหมันเป็นมุ้งอยู่เถืงผูแต่พองโศกเองยังยื้อแยังพี่น้องเอ้ยสมัวบัวเถืองเมื่อตุ่มก่อนหรือว่าเผาจะหอมเนาะว่ากันตุ่มเนี่ยจะจะคมกลัวกระทั่งเผาจะหอมพักอันนี้เผาแล้วก็กินกับลาปลาก้อยปลาตอนนี้กาก็บพักแล้วพี่น้องเอ้ คือเสด็จเมื่ออีดีระบัดน,นี่โอเคเดี๋ยวมาพอ,อ,อกันอยู่เพื่อนพุ่นระบัดนี่เนาะยาวขึ้นดดเมื่อก่อนโอ้ยพุ่นต้องไปไอ้แล้วไรบอกพักเะเนอกไรบอกพักสองหน่วยมามีแต่แนวเอาสำหรับมิต่แนลพื่นอยากพุ๊บบอกทั้งไรบันนี่เหรอขึ้นรถได,ด้บันนี่รถใหญ่มากอะไบอกพักตอนนี้กาไม่ต้อ,นนอ,อ,นนองโซ่เลยห่อเท้าหน่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกาหาให้ยู่ฮ็ดกินก็ไรบันนี่

แต่่ามือนี้เขาจะทำกัโดโกยอ้พี่าแล้วจะโกยเดี๋ยวให้เราเห็นโกยกริเด si ือกปลาซุ้มปลาซิวนี่แหละนั่งองบซนะนี่อได้กหลายนึงุนี่ปลากดเดบปลาก็ดเดบนี่ซโตแล้วกัปลาอีสังนี้ปลาอย่างนี้มีลัอซืตปลาผู้่นใปลาปากเอนี่ชนี่จะเป็นปลาปากมีแต่ตัวบใหญ่ปลานี่นี่ปลาปากมีแต่ตัวใหญ่ปลา Miao mèo miao nói mèo số quân biao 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 được, biao biao có biao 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 đi biao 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 lại phân mông này hỏi sao đi nhay vậy gì Hỏi sao đi nhay Ui chạc hỏi sao đi nhay chết lúc Đấy chắc không hỏi sao đi nhay, Ui đi đây nuôi nâng Kẹp bách lúc đấy Nhìn đi nuôi nâng hỏi sao đi nhanh Ui Giờ tụi đi đang nâng xô ốc ảo rồi Ố sẽ bay vóc bùa Phát ốc Rồi hỏi nhanh Rồi hỏi nhanh kẹp đi nhìn kẹp ốc ảo rồi đó

Ừ. Nhớ thằng ai, đâu có. Cội, ai ừ. đó có cội rồi ai vẫn cội Nó kết quả dùng của thằng Được quá xíu thì chị ó. ó sẽ bay góc bùa Kết xíu kim cái đấy Kết Hát Cho đi ส่วนปลาซิวกาเรือกแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยอย่าไปเบิ่งอันทั้งวิไอ่อนเราเฮ็ดแล้วแล้วบ่ส่วนทางปลากาเราโซกีตเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยยังแต่ห้องออกขี้ออกแล้นะฮะกับทำการซอยแล้วก็กโอย ลับสดมันนี่เดี๋ยวไม่้องโศกเสียัวปลาไปปิงก่อนพราะว่าเิ่นมาไอส์แล้วปีงแล้วเรากา็จมะมาผักใส่่อไป หลังจากเป็นซอยเดียวเป็นการมาคั่นนาม,มานาักนาไปหน่อยมาด้ว,วยพิธีการเ็ดเป็นเลยเราจะเ็ดซอยสดหลับสดหลับสดแต่ว่าจะมีน,มน้ำเนาะน้ำก็คือน้ำปลาที่เราต้ม๋มไป่น่อยแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วก็ใส่ขาหอมแล้วก็จะเอาปลาที่ทั่ใส่ลงไปเนาะชิมก่อน จะบ้านหน้ามีขาต้มพี่โยแม่เกมงขาต้มเร็วเนบ่ไใกล้มงจางนอยนึงใกลน่อยใส่บ่นหนึ่งใส่ปลาพี่โยโอยสุดพี่โรยอุบมไม่ับโซดกนลับสุดโยสุดเออโอยสุดเนาะแต่บงานก็เออหลับสุดเนนแต่ว่าเนื้อปลาอะข้าคั่นบักเนาวหรือว่าอีจังียบรยเด็ก ไม่รถหนึ่งแลเด็กไม่จะรถเด็ค่อยขึ้นเลยเถอะไหนๆม่ไปไม่ครับพี่น้องครับครับครับถักแล้วปี๊ปี๊ไม่ไป็นจะได้โอ้ครับพี่น้องครับถักแล้วถักแล้วส่วนหลับซอยสูตรกาทั้งอายทั้งยิ้มรมอยพี่น้องเออเดี๋ยวไม่ต้องสูบข้างมออันนั้นก่อนมออุปาซิ่วนี่เดี๋ยวตักเนี่ยกินก่อนพี่น้องเออตักอุปาก่อน อูป้าใช่ไหมเดี๋ยวตักอันช้อยสูทของอันนีประเ็ดเป็นพี่น้องเอ้ยเม่น้องโซ่เฮดบ่เป็นเคยเห็ดตลาดคันคือลาบเคยเห็ดอยู่นี่พี่น้องกับเขาได้มาลองสุกมันอีกะได้อาหารดีพี่น้องเอ้ยตัวนี้เป็นลาบซอยสูทแล้วกั มีอู๋ปลาแล้วก็ควขี้ปลาเป็นเอ้ยผักกินกับกระไรยางเด้มีทั้งหมักเรือหมักเรือหน่อยผักสู้แล้วก็ทีเด็ดเป็นเอ้ยผักกระเหาพักกระเหาหม้เส้าคมบ่มีวันเส้าคมพักกระเาพี่น้องเอ้ยโอเคมาเพี่น้องเอ้ยกินข้าวแดงนะเมนู้สูตรมันนี่ปลาถุกเนี่อาหารมันนี่พิตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยปุ๊บพักกระเหล่าเนยพักกระเารหล่ากระเหล่ากินได้วันเหล่า Ngon vâng, quá Cái gì vậy? Ui quá Đây này họ kìm ừ. Chắc kìm đây ăn kinh. đi ừ. Bạn mình kìm cơm nạp đáy non Bạn kìm cơm nạp đáy của nó Bạn bụi đi đấy, Bụi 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 đi Chăm chèo Thôi kìm cơm chù cơm nạp đáy non Chèo nó Kìm cơm này cơm nạp khó mà ừ. Khó nó ถ้าก็เราหลงไม่หน่อยพบกเห็นในปากขึ้นถก็้าแม่งหีก่อนถ้า,าการเการเาแสบตัวกีปินไก่ลอยเายวบ้างจะปลูอันก็ใช้ตัวยืบ้า,านม่ยังด,ดีดีมันจะปูเฮ้ไแตก็ปลุกนี่หนังอ่ะไล่เหมือมนอมาทาดก็มือ,อนทอดนะ

ไอ้ตอนนี้แมงโซกินขอกินน้ำเรียบร,ร้อยแล้วกะคลิปนี้สิแต่ขอปิดไว้ก่อนเพียร์สานีแล้วพี่น้องเนอะคลิปหลัง,ลงจำพอกันใหม่เนาะแต่ว่าผูเรศที่ว่าข่ามานมา่วงไม่ไหมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พาไปซองของ,มองแม่น้องเลยเล้วพี่น้องเนอะไปกระตังใจนะาการในคลิปต่อไปแต่ว่าผูเรศอยกากพาคลิปไม่ไหมของแม่น้องโซกะอ,อ,อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยว่ากดติดตามพาไปซองของแม่น้องเลยเล้วพี่น้องเนอะ